สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ NUT STUDIO หลังจากที่ไม่ได้กลับมาทำคลิปนาน วันนี้ผมจะมารีวิวรถใหม่ความจริงมันไม่ใหม่หรอก มันตั้งนานแล้วก็เพิ่งจะมารีวิว ก็คือมันมีเยอะนะ แต่จำได้แค่สามคัน ก็คือวันนี้อยู่ในเกม VEHICLE LEGENDS เย้ คือเกมนี้ผมเล่นตั้งนานแล้วไม่ใช่ เดี๋ยวก็ต้องมีคนสงสัยอีกว่า เดี๋ยว ถ้าบอกถ้า คือถ้าบอกว่าเป็นผู้เล่นใหม่แล้วทำไมถึงมีพวกนี้ ฟาร์มเงินเร็วไปที่ไหนได้ตัวผมเนี่ยเก็บเงินมาตั้งนานแล้ว เนี่ยผมมักจะใช้ไม่คันนี้ก็สักคัน วันนี้ผมจะมารีวิวรถใหม่ คันแรกนะครับ คันแรกนี่รถคันนี้เลยนะที่ผมกำลังเอาเมาส์วงกลมตรงขาต้อง ขาขาต้องอันขาต้อง เออขาต้องไม่รู้จัก โอ๊ยแป๊บนึงนะขากล้องขากล้องเชือน ขากล้องเริ่มใกล้แล้ว รถคันแรกน่าจะเป็นโคเวตนะ ถ้ารูปทรงมันเนี่ย แล้วเขาบอกว่าโคเวตคันนี้ remaster มันมีโคเวตอยู่อีกหนึ่งคัน มันเป็นรถคันไหนนะ นี่คันนี้โคเวตเหมือนกัน แต่เขาบอกว่าไอ้คันนั้นน่ะ remaster นี่โคเวต แต่เขาบอกว่าทำไมเสียงเบาจังเลย กลัวคนไม่ได้ยินเสียง เอาประมาณเท่านี้ นี่โคเวตที่ remaster เขาบอกว่าคันนี้ remaster น่าจะได้ยินแล้วนะ ว่าคันนี้ remaster แถมเปิดไอ้ตรงนี้ได้แล้วด้วย กดตัว พี นี่เป็นไง เขาบอกเปิดตรงนี้ได้ กล้องคือกล้องผมมันกากเลยใช้กับมือถือ โอเค อีกสองคันมาได้รีวิวจบๆ คลิปนี้จะสั้นนิดนึงเพราะว่าแค่มารีวิวเฉยๆ แล้วก็จะบอกวิธีการฟาร์มเงิน รถต่อไป truck หนึ่งจำชื่อไม่ได้ คือรถคันนี้ผมแต่งมาแบบผมแต่งเทอร์โบกับไม่ดูต่อไปคันนี้ แล้วก็อย่ามาสงสัยว่ามันมีมันมีไอ้นี้รถอันนี้อยู่แต่ผมไม่รู้ว่าคันไหนบ้าง นี่เป็นไง แล้วก็อีกคันนึงไม่รู้ว่าอัปเดตใหม่ล่าสุดหรือเปล่ารถกอล์ฟ ถ้าใครอยากรู้ลองเข้ามาเล่นดูนะครับพิมพ์เลย VEHICLE LEGENDS นี่ Volcano แล้วก็พิมพ์คำว่า Legend ส่วนผมจะมาบอกวิธีฟาร์มกันนะครับ ถ้าไม่อยากแข่งกับคนอื่นก็ไปแข่งคนเดียวนะครับ ถ้าแข่งกับคนอื่นอาจจะได้ตังค์เยอะ แข่งคนเดียวปั๊บแข่งอันนี้ไม่อันนี้ก็อันนี้ แต่ผมแนะนำอันนี้เพราะจะได้เงินตั้งเจ็ดพันอ่าบอกเท่านี้แหละขี้เกียจแข่งกลัวคลิปยาว นี่ ตอนเนี้ยที่ผมกำลังใช้ฟาร์มเงินตอนแรกจะใช้คันนี้แต่เอาคันนี้มาแต่งก่อนเลยเป็นอย่างนี้ นี่แลมโบกินี่สักคันหนึ่งไม่โฮลิแคนก็สักคัน อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผม คลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า พรุ่งนี้เดี๋ยวต้องลงเกม เดี๋ยววันนี้ก็จะไปอัดคลิป Driving Empire บ๊ายบายครับ ไม่สิ เดี๋ยวก็มาเจออีกรอบนึงตอนประมาณเอ่อบ่ายสอง ประมาณบ่ายสอง บ่ายสองเท่าไหร่ไม่รู้ก็แล้วแต่ว่ากูจะมาอัดนะครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามไปถึงสิบ sub ใกล้ถึงสิบ sub แล้ว อีกหนึ่ง sub ถ้าถึงสิบ sub ผมจะมาโชว์หน้าอันแสนไม่ได้เรียก ไม่ควรเรียกเป็นคนอ่ะ เรียกมันลิงอ่ะ เรียกลิงก็ได้อ่ะแต่คืนนี้บ๊ายบายครับ ยาฮู